การลอบ การล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การผิดผัวผิดเมีย การโลภ ความอธรรม การล่อลวงเขา ราคะตัณหา อิจฉาตาร้อน การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความบัดซบ สาสารพัดการชั่วนี้เกิดมาจากภายในและทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
อะไรทำให้มนุษย์เป็นมลทิน อะไรทำให้มนุษย์เป็นมลทินครับ ข้อยี่สิบสาม ฮะ รุจี ในข้อยี่สิบสามเนี่ยอะไรทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
ความชั่วเกิดจากภายใน
ความชั่วหรือการชั่ว
ความ
ความหรือการ ทำไมมันต่างกันตรงไหนทำไมเราต้องละเอียดขนาดนั้นเชียว
ความชั่ว
ความชั่วเป็นนามธรรมเป็นภาวะ เป็นลม แต่การถ้าเป็นการชั่วหมายถึงพฤติกรรม และที่พระเยซูพูดมาเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นพฤติกรรม นะ พฤติกรรมล่วงประเวณี พฤติกรรมการคิดชั่วร้ายพฤติกรรมการลักขโมยเห็นไหมครับการลักขโมยนี่เป็นพฤติกรรมการฆ่าคนเป็นพฤติกรรมเป็นการแสดงออกมาภายนอกการผิดผัวผิดเมีย การไม่รู้จักพอยี่สิบสองคือการโลภเนี่ยการอธรรมการล่อลวงราคะตัณหาอิจฉาตาร้อนการใส่ร้ายการเย่อหยิ่งการบัดซบนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะพระคัมภีร์พระเยซูพูดว่าสิ่งสารพัดการชั่วเหล่านี้ที่แสดงออกมามันออกมามันมาจากไหน มันออกมาจากข้างในข้างในที่ไหนไหน ในมนุษย์ และการกระทำเหล่านี้จึงทำให้มนุษย์มีอะไรครับ มีมลทิน มลทินคืออะไร มลทินคืออะไร มลทินเหลือคือข้อห้าม มล มลทินคืออะไร
คือความไม่สะอาดค่ะ
มันคือความไม่สะอาดโอเคมลทินคือความไม่สะอาดแล้วความไม่สะอาดมันทำหน้าที่อะไร ดีมากฟ้องผิดฟ้องผิดใจของเรา ฟ้องผิดมโนธรรมจิตสำนึกของเราและฟ้องใครอีก ฟ้องพระเจ้า นะฟ้องพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเห็นว่าเรามีมลทิน สิ่งที่เป็นมลทินจะฟ้องพระเจ้าและพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้คนมีมลทินเข้า สวรรค์ ดังนั้นวันนี้ถ้ามนุษย์กระทำผิดหรือกระทำบาป นะมนุษย์จึงมีมลทิน เหมือนเหมือนอะไรก้อยจำได้ไหม เหมือนคนไปขนถ่านและตัวเปื้อนคนรู้ว่าคนนี้ขนถ่านมาเพราะว่ามือยังดำอยู่ งั้นใครที่มือดำห้ามกินข้าว ต้องอะไรก่อน ต้องอะไรก่อนครับ ต้องล้างมือต้องทำความสะอาดเขาเรียกชำระชำระคือการลบสิ่งที่เป็นมลทิน นะดังนั้น วันนี้เนี่ยพระเยซูกำลังตรัสว่าการกระทำบาปที่ออกมาเป็นพฤติกรรม นะครับมันจะสร้างมลทินหรือสิ่งฟ้องผิดให้กับตัวทั้งเราเองและกับกับพระเจ้าดังนั้นคนที่มีมลทินฟ้องผิดจึงสำหรับส่วนตัวแล้วจึงไม่มีความปกติในจิตใจ จิตใจจะไม่สงบจิตใจจะรู้สึกผิดจิตใจจะรู้สึกแย่จิตใจจะจะไม่สบายจะทุรนทุรายกระวนกระวาย และหลายคนที่ไม่รู้วิธีจัดการกับมันตามพระคัมภีร์ก็จะพยายามหาเหตุผลจอมปลอม เหตุผลจอมปลอมคือเหตุผลที่พยายามอ้างว่าฉันมีเหตุผลนะที่จะทำผิดอย่างนั้น เพื่อที่จะลบ การฟ้องผิดในจิตใจของตัวเองลงเพราะตัวเองเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลาเลย เพราะเหมือนมีคนมากล่าวโทษและแจ้งความผิดกับตัวเราเอง จนทำให้เราเองเนี่ยรู้สึก ไม่สบายใจนอนไม่หลับไม่มีความปกติอยู่ในชีวิตเลย นะ นั้นพระเยซูพูดว่าอะไรการกระทำเหล่านั้นน่ะสร้างมลทิน ทีนี้ใครก็ตามที่มีมลทิน เข้าสวรรค์ไม่ได้ ใครก็ตามที่เข้าสวรรค์ไม่ได้เมื่อมีมลทินก็ต้องถูกลบชื่อถ้าเป็นคริสเตียนนะ ก็ถูกลบชื่อ นะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ หลายหลายความเชื่อโดยเฉพาะคนไทยก็พยายามใช้การนั่งสมาธิในการควบคุมอะไร ควบคุมจิตที่จะไม่คิดฟุ้งซ่านและไม่ไปทำความชั่วโดยใช้ศีลในการควบคุมตนเอง แต่เราพบว่าศีลก็ทำไมครับศีลก็ขาดสะบั้นเพราะว่าไม่สามารถต้านทานแรงข้างในใจได้ที่จะไม่ทำผิด นะ พระเยซูพูดยังไงอีกนะในข้อยี่สิบบอกว่าสิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์แสดงว่ามันอยู่ข้างนอกข้างใน อยู่ข้างในนะครับดังนั้นวันนี้เรากำลังเรียนเรื่องที่มันอยู่ข้างในและมันส่งผลต่อ พฤติกรรมของเรา ส่งผลต่อการมีการชั่วหรือพฤติกรรมชั่วที่ออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอิจฉาตาร้อนใส่ร้ายเย่อหยิ่งการบัดซบหรือการโลภการล่อลวงการโกหก การลักขโมยการฆ่าคนการล่วงประเวณี การใดๆก็ตามที่มันเป็นการกระทำเนี่ยมันออกมาจากข้างใน นะเราเปิดย้อนไปตั้งแต่เริ่มต้นที่พระเจ้าเองทนไม่ได้และต้องการทำลายมนุษย์ ปฐมกาลบทที่หก ดูซิพระเจ้าเองรู้สึกยังไง ปฐมกาลบทที่หกข้อห้า ถึงแปด ช่วยอ่านหน่อยครับกระสัง
พระยาเวห์ทรงเห็น ว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่า เขาความคิดในใจทั้งหมดของเขา ล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา พระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้ แผ่น ดินโสมนัสยิ่งนัก พระยาเวห์จึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ซึ่งเราทรงสร้างมา จาก ทั้งเป็นสิ่ง ของธรรมชาติ มนุษย์เพราะว่าเราเป็นผู้สร้างของเขา
อ่า แล้วชูช่วยขยับไมค์นิดหนึ่งสิมันมันเสียงมันเบามากเลย ลูกจีเมื่อกี้พูดอะไรบ้าง <laughs> เงียบไปเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
ลองอย่างนี้ดูสิ
กำลังปรับเสียงอยู่
โอเค ดีขึ้น
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อันนี้ได้ยินขึ้นแล้วอ่าลูกจีเมื่อกี้พูดว่าอะไรบ้างนะ
อ่าวันมอบมอ เอาใกล้ๆหน่อยนะพี่เพราะมันไม่ค่อยดูใกล้ๆหน่อย
ที่หกข้อห้า
จับใส่ปากเลย
ข้อห้าข้อห้า
พระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลา
เบรกเบรกเบรกคำไหนน่าสนใจบ้าง วงกลมเอาไว้สิ
ชั่วร้าย
เขาความคิด
เขาความคิดในใจทั้งหมด
นกเงียง
เรื่องร้าย
นะ
ชั่ว
เป็นเรื่องชั่ว
นกเงียง
โอเคนะ โอเคนะครับพระยาเวห์เห็นมนุษย์ เห็นอะไรเห็นการชั่วนะคำว่าความชั่วร้ายเนี่ยก็คือพฤติกรรมนะครับเห็นการชั่วของมนุษย์เนี่ยทำไมทำกันทั่วแผ่นดินเยอะแยะไปหมดเลย และก็เขาความคิด ความคิดของเขาเนี่ยทำไมเป็นความคิดที่อยู่ข้างนอกหรือข้างในใจ ข้างในใจเรื่องที่เขาคิดเนี่ยล้วนแต่เป็นเรื่อง
เรื่องราว
อ่า อ่าฮะ เป็นเรื่องชั่วร้ายนะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าตลอดเวลา
การเรียน
มันมีความหมายว่าอะไรมันมีความหมายว่า แม้ว่าบางคนยังไม่ได้ทำเรื่องชั่ว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่คิดชั่ว ทันไหม เนี่ยเรานั่ง